ค่ะทุกคนวันนี้จะมาใส่กล่องน้อง Labubu ของเรา เพื่อจะได้รักษานะคะ ตอนนี้เรามีผู้นำเสนอทั้งหมดสองท่านชื่อน้องรักกับน้องอะไรนะ Happiness โอเค
วางน้องแรงมาก <laughs> สงสารน้องไหมนะ
<laughs> นี่ เราสั่งเป็นแบบ วี หนึ่ง มานะ เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องจะค่อนข้างเหมือนกัน ไม่ไม่ค่อนข้างเหมือนเลย แต่ว่าไม่รู้หูจะได้ไหมนะ บางตัวหูมันก็เห็นไหมบางตัวหูมันจะแคบเข้าไปอย่างนี้ เราจะลองมาใส่กัน
หาวิธีการใส่
วิธีการใส่คะ เปิดอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราจะคล้องเราก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
อ่า
เอาออกก่อน
เอาห่วงออกก่อน
เอาห่วงออกก่อน แล้วก็ใส่น้องเข้าไปอย่างนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ ใส่ตัวนี้เข้าไปอย่างนี้ แต่หูน้องสั้นมาก คิดว่าใส่ไม่ได้แน่เลยอะแม่
ได้
ตัวน้องบวม ตัวน้องใหญ่กว่า วี หนึ่ง เดี๋ยวให้ดู วี หนึ่ง นี่ วี หนึ่ง ตัวเล็กไหม เท่ากัน
อืม
<laughs> แต่ทำไมอันนี้มันแบบดูใส่แล้วมันแน่นๆยังไงไม่รู้ทุกคนแปลกๆ
อ่ะ ใส่น้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองดู
แป๊บนึงเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ แป๊บนึงมันแน่น วิน
น้อง Happiness เหรอ
ใช่ตัวนี้ชื่อ Happiness เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งห่วงความสวยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดกัน
โชว์หน่อยสิ
แป๊บนึงสิคะ
นี่
ไม่ได้ค่ะ
นิดนึงได้นิดนึง
ได้แค่นิดเดียว
ได้อยู่แต่ว่าขนน้องฟูเนาะ
ขนน้อง ขนน้องฟูค่อนข้างฟูกว่า วี หนึ่ง แล้วก็มีความ มีความแน่นกว่า วี หนึ่ง วี หนึ่ง จะแบบมีความแบบเนี้ยเห็นปะจับได้เลยเนี่ยแบบมันแข็งกว่า วี หนึ่ง นิดนึง แล้วขน วี หนึ่ง รู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่ามันจะแบบเป็นกระตา
เอาลองใส่วี หนึ่งหน่อยสิลูก
ถ้า วี หนึ่ง นะคะทุกคน อันนี้คือ วี สาม นะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้า วี หนึ่ง ของเรา ใช่ไหม อันนี้คือ วี หนึ่ง ที่เราไปซื้อมา โอ๊ย เราลืมเอานี้ออก โอ๊ย ทุกคน ลืมเลย ทุกคนลืม อย่าลืมใส่นี่นะ แกะก่อน แกะไงอ่ะ อืม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มาลองใส่ V วี หนึ่ง กัน อย่าบอก วี หนึ่ง ก็ใส่ไม่ได้
ใส่ได้
ผิดฝั่งค่ะ ขอโทษค่ะ
เอาห่วงออกก่อน
ทุกคน แต่ชอบ วี หนึ่ง อย่างหนึ่งนะ ตรงนี้มันเป็นสีทอง มันแบบ มันสวยดี สีทอง โอ้ย แกะยากจัง โอเค มันดูคลาสสิกดีทุกคน ทำอะไรรุนแรงเนาะ ไม่เข้าใจตัวเองอ่ะ อืม โอเค อุ้ย อันนี้มันหลุดอะทำไงอะแม่
อะไรลูก อืม ตรงนั้นมันหลุดเหรอ ไม่เป็นไร เอาลองควบไปก่อน อืม ใส่ได้ไหม
จะพยายามใส่ให้ได้
อืม ใส่ห่วงด้วย
เรียบร้อย มันก็ได้นะทุกคน แต่มันก็จะแน่นน้องนิดนึง แต่มันก็เป็นการรักษาที่ดี รักษาสิ่งที่เรารัก นี่เห็นเหนียวไหมล่ะ เดี๋ยวลงนะอันนี้ เรียบร้อย V หนึ่งก็จะประมาณนี้ V สามก็ประมาณนี้ ว้าย V สามหลุด ทุกคนแต่ถ้าเวลาใส่อ่ะ ดูกันดีๆนะ ไม่งั้นมันอาจจะหลุด มันอาจจะอะไรได้ นี่
ถือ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 อย่างนี้นี่ถือ
น่ารักมากๆ
อืม
เอาไปห้อยอะไรได้แข็งๆอย่างเงี้ยกันขูดได้ดีมาก แล้วก็กันน้องเปื้อน แต่ว่าระหว่างอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าปิดไม่สนิทมันก็อย่างเงี้ย มันก็จะโป๊กอย่างเงี้ยออกมา
อืม โอเค
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วกับการรีวิวใส่ค่อนข้างนี้ค่อนข้างใส่ยาก แต่ว่าก็แนะนำนะใส่อย่างนี้จะได้พอดีตัวน้องเลย แล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรเป็นซิป อันนั้นก็โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ฝาก ฝากช่องนิดนึง
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ช่อง Krujoy Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เย้